สวัสดีครับทุกคน เป็นกับข้าวที่แฟนน้าต่ออยากกินมากนะครับ วัตถุดิบเพิ่งจะส่งมาถึงเมื่อวานนะครับผม อาหารเย็นน้าต่อก็จะเป็นข้าวยำนะครับผม เป็นอาหารพื้นถิ่นปักษ์ใต้นะครับ ผมวันนี้น้าต่อจะมาแนะนำนะครับผมว่าในเครื่องเคียงของข้าวยำมีอะไรมั่งแล้วเราไปเอาไปคลุกเองนะครับ ที่เห็นนี่ก็จะมีไข่ฝอยนะครับ ไล่ไปจากตัวนี้เลยเป็นถั่วฝักยาวหั่นถั่วงอกนะครับ ปลาป่น แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ จะเป็นตะไคร้ แล้วก็แครอท ใบชะพูหั่นนะครับผม อ่า เป็นไงครับหน้าตา ก็มีมะม่วง มะม่วงเปรี้ยวเลยนะครับผม พริกป่นนะครับผม แล้วก็มีที่สำคัญเลยขาดไม่ได้ตัวนี้นะครับผม เป็นมะพร้าวคั่วนะครับผม คั่วสดๆ แม่ยายน้าต่อคั่วสดๆ ส่งมาให้เลยนะครับผม จากสิงหนครเมโทรโพลิสนะครับผม เดินทางมาแค่วันเดียวถึงนะครับ และอีกอย่างตัวสุดท้ายนะครับผม อ่า ขอดูหน่อย อ่า เติมลงไปนะครับ เหมือนอะไรรู้ไหมเพื่อน เหมือนเหมือนปลาร้านะครับผม นี่คือน้ำบูดูนะครับผม น้ำบูดู กลิ่นหอมมากเลย เหมือนกับกลิ่นคล้ายๆกับปลาร้านะครับผม มีความเค็มนะครับผม มีความเค็มความนัวในตัวมันเอง อ่า ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากดูคลิปต่อๆไปของน้าต่อด้วยนะครับผม ถ้าใครยังไม่ได้ทานข้าวเชิญมาทานด้วยกัน ขอบคุณครับ ดูก่อนนะครับผม ดูน้ำ น้ำบูดูนะครับ เข้มข้นมาก ถ้าเป็นสีน้ำปลาร้าต้องบอกว่าบอกได้คำเดียวว่านัวนะครับ